ประเทศไทยมีคนที่เป็นโรคไตมากถึง สิบเอ็ด ล้านคน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย อันนี้คือจากสถิตินะครับ ในปีที่ผ่านมาเลยนะครับ นั่นคือทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ จะมีคนเป็นโรคไตเฉลี่ย ยี่สิบสอง คนที่เพิ่มขึ้น ผ่านไปอีกหนึ่งนาทีมีเพิ่มอีก ยี่สิบสอง คน ทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตจากโรคไต หนึ่ง คนทันที การฟอกไต หนึ่ง ครั้งจะมีค่าใช้จ่ายต่อครั้งเนี่ยประมาณ สองพัน บาท อาทิตย์หนึ่งจะต้องฟอก สองถึงสาม ครั้ง นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ยประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทต่อ หนึ่ง อาทิตย์ครับ นั่นหมายความว่าถ้าคูณ หนึ่ง เดือนครับ ค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายประมาณนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับ ผมว่าแค่นี้มันก็ตีเป็นมูลค่าเป็นหลายๆล้านบาทแล้วนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเสียไปกับการเป็นโรคไตถ้าคุณไม่ทำอะไร วันนี้เบต้าไลฟ์ของบริษัท Hopeful นะครับ สามารถช่วยคุณได้ก่อนคุณจะต้องฟอกไต ผมเล่าไปแล้วนะครับ ความน่ากลัวของการฟอกไตต่างๆ วันนี้คุณเริ่มต้นได้ครับ ว่าคุณสามารถดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ หรือปล่อยให้ไตคุณเสื่อมไปเรื่อยๆ แล้วคุณไปเจอกันที่โรงพยาบาล ต้องฟอกไตต้องเจาะคอนั่นเอง พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองครับ เบต้าไลฟ์คือคำตอบและความหวังใหม่ของคนเป็นโรคไตครับ